นายกของเราเป็นไรเป็นพรุทำพรุถึงได้คิดว่าแยกล่ะ
คือ คุณอนุทินเนี่ยไม่ฟังผมไง ผมมาออกในรายการอาจารย์ และผมแนะนำตั้งหลายอย่าง ว่าหนึ่งเนี่ยนะ ในกรณีที่มีปฏิญญาสันติภาพ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เขมรเนี่ยมันมาวางทุ่นระเบิด พอระเบิดเกิดปั๊บ คุณต้องโทรไปหา โดนัลด์ ทรัมป์เพราะเขาเซ็นชื่อด้วยไง เสี่ยหนูไม่รายงานไม่ report คุณมาในโทรไปก่อนเลย ข้อมูลไปถึงก่อนเห็นไหมล่ะ น้ำหนักก็เลยไปที่กัมพูชา
แล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็เชื่อฮุนมาเน็ตทุกอย่างเหรอ
เขาเชื่อก็ใครก็ตามได้อำนาจคือได้ข้อมูลก่อนเขาก็ต้องฟังก่อนใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งเราก็ไปอวดดีอีกพอเขาถามว่า จะเจรจาเรื่องกำแพงภาษีไหมเดี๋ยวสหรัฐก็จะโกรธอย่างไม่เป็นไรสหรัฐไม่ซื้อไปขายที่อื่นอีก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ